จวนจะ หกสิบ ยังไร้เงาลูกเมีย ภาพปัจจุบัน ต้อมพลวัฒน์ ยังหล่ออมตะ พระเอกหน้าใหม่ยังยอมแพ้ หากย้อนกลับไปในช่วงยุค เก้าสิบ พระเอกที่เคยสร้างชื่อโด่งดังในยุคนั้น ที่หลายคนยกให้เป็นพระเอกในดวงใจ แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อของต้อมพลวัฒน์ หรือพลวัฒน์มนูประเสริฐ อดีตพระเอกมากความสามารถ ที่เคยมีชื่อเสียงและมีผลงานในวงการบันเทิงออกมาให้ได้ติดตามกันมากมาย ตั้งแต่อดีตมาจนถึงในยุคปัจจุบัน สำหรับต้อมพลวัฒน์ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการได้รับการติดต่อจากบริษัท ซี ดี Modeling กับการถ่ายทำเป๊ปซี่เป็นครั้งแรก ต่อด้วยงานโฆษณาทางทีวีกับนิตยสาร และถ่ายแบบในนิตยสารวัยรุ่นต่างๆมากมาย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จากการชักนำของสรศักดิ์จุลมณี บรรณาธิการนิตยสารเธอกับฉันและนิตยสารเรา จนได้รับรางวัลนายแบบยอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์ โดยมีผลงานเรื่องแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คือเพียงบอกรักฉันสักนิด ต่อด้วยภาพยนตร์วัยรุ่นตามมาอีกหลายเรื่อง เช่น กว่าจะถึงวันนั้น สองโหลยี่สิบห้า รักฉบับทะเลน เรียกว่าเป็นพระเอกวัยรุ่นยอดนิยมในสมัยนั้น ต่อมาจึงได้เข้าสู่วงการโทรทัศน์ โดยมีผลงานทางละครตามมาหลายเรื่อง จนถึงปัจจุบันอาทิเช่น มิติมืด เมืองดารา สุดสายป่าน และยังมีผลงานทางละครเวทีเรื่อง เลือดขัตติยาเดอะมิวสิคัล กำกับการแสดงโดย ถกลเกียรติวีระวรรณ ผลงานโดดเด่น และมีนิสัยก็น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเช่นกัน เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่คนยังคงมีภาพจำในหัวเสมอ ซึ่งปัจจุบัน ต้อมพลวัฒน์ มีอายุ ห้าสิบเก้า ปีแล้ว และยังไม่มีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นแต่งงานหรือมีครอบครัวนั่นเอง